จากนั้นนะครับแล้วก็ทำนี้ หมุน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 มายังอ่ะทุกคนมาแล้วทุกคนมาแล้ว
อืม
นี่มาแล้
ไหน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 
ว
อ่า
ถ้าเกิดมันจะออกนะคะคือมันจะแข็งหน่อย
อืม
อู้เฟรนช์ฟรายมากเลยนะครับ
ที่หลังเดี๋ยวแม่ซื้อไปซื้อแป้งที่นวดทำขนมมาให้เล่นดีกว่ามั้ง
อันนี้ทำของจริงได้เลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้กับช่อง ZenZee Channel นะคะในวันนี้ซีนะจะมารีวิวของนะคะมันก็คือเครื่องทำสปาเกตตี้นะคะ
ทำสปาเกตตี้
เดี๋ยวนะครับสวัสดีทุกคนกัน นี่นะครับคือสภาพของคนทำขานะครับ คือผมเองนะครับ ซีนะครับก็จะมาแกะกันเลย เดิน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 
มีอะไรบ้างคะไหนอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
นี่ ที่บดครับแล้วก็มีที่หมุนมีกล้วยเป็นแม่พิมพ์แล้วก็ผลไม้ต่างๆแล้วก็มีที่ทำเกี๊ยวมีชามสองใบและมีแม่พิมพ์และที่นวดและดินและอันนี้นะครับแล้วก็ที่ทำต่างๆและอันนี้คือฐานของมันนะครับ จะมาดูวิธีการทำนะครับตอนนี้ครับซีนะครับก็ต้องหยิบฐานออกมาก่อน แล้วก็หยิบอันนี้นะครับ อันนี้คือส่วนสำคัญที่สุดเลยคือนี้นะครับ ต่อเข้าไปนี่เห็นไหมมันจะมีตัวล็อกเราต้องเอานี้นะครับเลื่อนเข้าไป นี่นะครับอันที่สองก็ตรงนี้ ตอนนี้สินะครับกำลังทำอยู่นะครับมันก็หมุนได้ใช่ไหมแล้วตอนนี้สิก็ต้องเอานี้นะครับ ใส่ยังไม่ใส่สิเราต้องมาแกะถุงเลยใช่ไหม อ่ะต้องแกะ นะครับทุกคน โอ้ย นะครับเราต้องแกะ แล้วก็ใส่ไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเลอะที่นอนเอานะครับ นี่เป็นก้อนสีน้ำตาล ก้อนสีเหลืองจากคำวันนี้สิจะ แกะมันจะเลอะไหมอ่ะ มันจะเลอะไหมอ่ะแกะไปก่อน ยื กลิ่นมันเหมือนดินมันเหมือนดินมากครับทุกคน กลิ่น ไม่คุ้นชินอ่ะ คือเป็นดินน้ำมันรัวๆเลยนะเนี่ย สีนะครับต้องเอาออกก่อนนะครับนี่นะครับอ๋อต้องหมุนออกก่อน
อันนี้มันคือเครื่องทำอะไรลูก
ต้องทำสปาเกตตี้ครับ
ทำเส้นสปาเกตตี้
ที่ต้องเอานี่ ใส่ลงไป
อ่าใส่ไปในนี้
นี่ประมาณนี้ ตอนนี้ บิด
อืมอืม
เอาชามขึ้นมา จากนั้นสินะครับก็จะหมุน
ไหนดูสิ
เป็นไงอ่ะ
อืมจะออก
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่สปาเกตตี้แล้วเฟรนช์ฟรายแล้วเนี่ย ลงไปสิ
อืม
หืม
หมดแล้วล่ะแม่ว่า
หืมหืม หืม
หมดแล้วล่ะน้อง
ยัง
หมดแล้วเพราะว่ามันสั้นมันบีบ ถูกบีบอัดออกมาเท่านี้แหละ อืม
เราต้องทำนี้ เราต้องใช้มีดนะครับที่มันแถมมาให้ บางทีก็แกะยากแกะเย็นเหลือเกิน จากนั้นเราครับก็ทำอย่างนี้
ที่จริงน้องต้องจัดร้านก่อนนะเนี่ยแม่ว่าอ๋อแล้วก็หั่นออกมาเป็นเส้น เหมือนไอ้นี่เลยอะ
มันตกที่นอน
แครอท แครอท
ให้กระต่ายกิน
หั่นซอย
มันเหมือนกระหล่อมอ่ะ ดูข้างในเป็นไงอ่ะ ข้างในเป็นไงบ้าง Go
อืมเหลืออีกนิดนึง
นี่เนี่ย เฮ้ยมันติดด้วยอ่ะ มันไม่ติดนะทุกคน
อันนี้มันคืออะไรลูกมันเป็นแป้งโดหรือว่ามันเป็นดินน้ำมันหรืออะไร
กลิ่นมันรู้สึกแบบกลิ่น
อายแป้งโด
แป้งโด นะครับ นี่นะครับคือซาตังเนียนะครับหรือสปาเกตตี้
อะไรนะชาจังเมียน
ไม่ซาตังเนียแล้วที่เหลือแล้วก็
อืม
เอา ใส่ไม่ได้เลยทุกคน รูมันทันอยู่ นี่นะครับแล้วนะครับก็ใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วต้องทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ จากนั้นแล้วก็เอาจานนี้มาก่อนแทนนะครับ จากนั้นเราก็หมุน หมุนเลยหมุนหมุนหมุน นี่นะครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับทำไมได้แค่นี้ทุกคนได้แค่นี้
มันหมดแล้วลูก
ได้เป็นก้อนเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาทำเมนู ทุกคนจะบอกว่าเวลานะครับเอาออกได้แต่เวลาเก็บไม่ได้นะครับทุกคน <laughs> เก็บไม่ได้เลย
ไหนลองทำเกี๊ยวซ่าให้แม่ดูหน่อยสิเนี่ย
เกี๊ยวซ่าใช้สีอะไรอ่ะ
มัน ต้องปั้น
แม่ต้องใช้สีอะไรอ่ะ
เอาลองในมือนั่นแหละลอง แป้งที่อยู่ในมือ
เป็นแม่เป็นรูปอะไร
มันต้องปั้นเป็นกลมๆเป็นแผ่นสิเนาะแล้วก็แบบ ใช้ แม่พิมพ์เกี๊ยวซ่าเนี่ยใช่ไหมแม่ก็ไม่เคยทำต้องเป็นท่านปั้นเป็นแผ่นแล้วเป็นกลมๆแล้วก็แบบเอาวางต้องปั้นเป็นกลมๆก่อนสิ
แม่พิมพ์ อู้แข็งมากนะ
เหมือนมันจะแข็งอ่ะมันไม่เหมือน มันน่าจะเป็นดินเบานะถ้าดินเบามันจะ
เขาบอกเราต้องนวดมัน นี่นะครับเราต้องนวดมันเราก็ งั้นเอากล่องนั้นมานวด แล้วเขาก็แถมที่นวดมาให้
ที่นวดแป้ง เดี๋ยววางบนกล่องบุบแน่เลย อ่าใช่
แล้วก็บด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  ทำไมได้แค่นี้คุณแบะ
อืมจะต้องเป็นแผ่นกลมๆเรียบๆเหมือนจานน่ะนะ แล้วก็เอาไปวางมัน
ได้แค่นี้แหละ
มันต้องวางกว่านั้นนะไม่งั้นมันจะพับได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยพับได้พับพอดีเลยแม่
มันต้องพับให้ถึงขอบสิลูก
ไม่ถึงก็ได้ตามใจ
แล้วมันจะหนีบได้ไงอ่ะมันก็ต้องให้ถึงขอบแล้วมันจะเป็นลายหยักๆหยักๆเวลาเราหนีบ
หนึ่งเดี๋ยวแล้วนะ3 2 1 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย รู้สึก
ตรงกลางมันทำให้เป็นไส้ไง ให้ป่องๆไว้เพื่อจะได้เป็นไส้ ไส้เกี๊ยวซ่าไส้หมูเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
มันต้องถึงแบบขอบๆไง
ต้องอดอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดมันออกมาจากนั้นแล้วก็หยิบมันออกมา มันก็กลายเป็นหอยแครงเลยครับที่เรากินทั่วไปในกลับทุกคน เป็นหอยแครงนะครับที่อยู่มาประมาณ1,000 ปี <laughs> แล้วนะครับจะใช้เป็นอันนี้นะครับเดี๋ยวสิว่าถ้าเกิดแกะกันหนึ่งอ่ะมันอาจจะเปลืองแล้วมันอาจจะเก็บไม่ได้แล้วสิอาจจะงงนะครับสิก็เลยขอเป็น แค่เดียวก่อนนะครับ เพราะว่าสิว่ามันจะน่าจะเก็บยากหรือเก็บไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซีคือแบบ ไม่ดีเลยนะครับ ซีแบบเก็บไม่ได้อะ
อืม
ต่อไปซีเอารูปแบบ รูปเอาหัวใจปะ เอาหัวใจ หัวใจหัวใจ อันนี้ซีนะครับจะใช้รูป
ไหน เอามาใกล้ๆกล้อง
แม่พิมพ์หัวใจนะครับ นี่
โอเค
แล้วก็จากนั้นก็ ไปนะครับจากนั้นซีก็นะครับก็หมุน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  ไม่มีจาน
อือหือ
เกือบแล้วนี่นะคะซีก็หมุน
นี่จะเป็นรูปหัวใจใช่ไหมลูกไหนดูสิหันหน้ามาดูหน่อย
มันเป็นเลยอ่ะ
อืมเป็นหัวใจโอ
นี่มันคือเฟร้นช์ฟราย
เป็นไฟเลย
ให้ตกแต่งเลย ฮะ นี่มันพวงองุ่นนะ นี่มันพวงองุ่นนะ มีดอ่ะ แล้วเรานะครับก็ต้องหั่นเส้น นี่ครับเรา ก็ได้ เส้นมาม่าแบบดิบมานะครับ เส้นมาม่าแบบดิบมานะครับ มันเป็นเส้นมาม่า จริงมาม่าจริงอ่ะทุกคน เด็ก คือกลิ่นแป้งโดนชัดๆเลยนะ ที่จริงเราทำไมเราไม่ทำอย่างเงี้ยแค่นี้นี่นะครับใส่ลงไปแล้วจากนั้นก็กดเข้ามาแค่นี้ ใส่แล้วคือมันง่ายคือมันไม่ต้องใช้เครื่องอ่ะ
ไหนอะไรหรอ
เนี่ยเราแค่เอาเนี่ยใส่ลงไปแล้วเราก็กด
อุ้ยนี่ล่วงมาหนึ่งชิ้น
โอ้หลายชิ้นเลย
นี่เนี่ยน้องอีกหนึ่งชิ้นลูก
นี่มันคือที่นอนเรานั่นเนี่ย อู้ที่นอนเราพังหมดเลย โอ้ my god ใส่ในนี้ก่อนตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ดูสิ
นี่นะข้างในก็
นี่ก็มาเล่นก่อนก่อนนอนนะคะ
เล่นกันก่อนนอนคือแบบเพลินมากเฮ้ย เห็นได้ชัดเลย รูปหัวใจ
ต้องอยู่เฉยๆต้องอยู่เฉยๆลูกมือไม่นิ่ง
คือสวยมากนะครับเป็นรูปหัวใจอ่ะ เรานะครับ สุดท้ายน่าจะเป็น รูป รูปนี้นะครับ เรานะครับก็จะปริ้นมัน พิมพ์มันนะครับ
แล้วหลังจากนี้จะเปิดร้านขายให้แม่ได้หรือยังเนี่ยลูกค้ารอกินแล้วนะคะ
ไม่แน่ใจ อึ๊บ นี่นะครับได้มัน จากนั้นเฮ้ย ทุกคน เป็นรูปภาพเล
ต้องอยู่ห่างหน่อยลูกถ้าใกล้ไปมันจะไม่นี่นี่อยู่ประมาณนี้นี่
ย โอ้ข้าวโพดมีรอยหยักหยักด้วยโอ้โหอยากเหมือนจริงมาก
ต้องอยู่ประมาณนี้
ตอนนี้สินะครับ กำลัง แบบ ใจไม่หลอนไม่ไหวอะคือ เนี่ยนะครับแค่นี้ ราคา100 บาทเองทุกคนถูกมาก ซีก็ไปคดคินหามานะครับ ซีกะว่าถ้าเกิดมัน100 บาทอะคือมันถูกคืออยากซื้อ ไงมันถูก ซีชอบ ซีอยากได้อะมันมีความสวยมีความดีแล้วก็มีความสร้างสรรค์นะครับ ซีก็เลยแบบ อยากจะลองซื้อมาเอาไว้จินตนาการเอาไว้ล้ำเลิศอะไรอย่างนี้นะ
จินตนาการแล้วเอาไว้เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์
นี่นะครับที่จะไปแล้วทุกคน
ในการทำอาหารใช่ไหมครับ
ใช่นี่จะเอาแล้วนะ
น้องต้องไปนั่งตรงนู้นมันใกล้ไปแล้วแม่ไม่เห็นหรอก เอาถอยไปถอยไป
นี่นะครับเรานะครับก็จะปริ้นมาแล้ว
โอเค
มายังอ่ะ
ไหน
ทุกคนมาแล้วทุกคนมาแล้ว นี
ไหน่ดูสิ โอ้เป็นรูปหัวใจเลยออกมาโอ้โห บานเลย
อ่ะ ฮะ
หมดแล้วเหรอ
มันไม่จังอ่ะ
มันไม่เป็นเส้นยาวๆเพราะว่าแป้งมันน้อยไงลูก
สีมันน้อย
อืม
เรานะครับจากโรงงานทำสปาเกตตี้กลายเป็นโรงงานทำมาม่าแล้วนะครับคือย้อนเป็นมาม่าเลยนะครับทุกคน ย้อนเอาซะเป็นมาม่าเลยนะครับทุกคน ย้อนมาก เราต้องครับก็ต้องใช้มีดตัดเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็เอาออกมานะครับอู้ เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นเครื่องปรุงของมาม่านะครับ นี่ครับคือเครื่องปรุง ของ มาม่า อันนี้คือมาม่าเราต้องจัดเส้นให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ จัดเส้น จัดเส้น แล้วก็ต้องจัดเส้นนะครับ แล้วตอนนี้เราจัดเส้นนะคือแบบ คือดีสุดๆแล้วอะ นี่ครับคือเส้นมาม่า แข็งเลยแบบนี้นะครับจ้าเอาให้ใครบางคนชิม
ใครนะครับใครบางคน
ก็คุณไงครับตากล้อง
ตากล้อง อืม เล่นซะนะเดี๋ยวแม่จะให้นอนแล้วนะ
เราจะนอนอีกไม่กี่ชั่วโมงเองเรารีวิวไม่ถึงชั่วโมงหรอก
ไม่ถึงหรอกลูกแป๊บเดียวเล่นแป๊บๆแล้วก็เดี๋ยวจะเข้านอนละ
นั่นนะครับจะเอารูปเลยเดีย นี่เรายังไม่เคยใช้เลย รูปสามเหลี่ยมอินเดอูดอูดอูด นะครับ ก็ใส่มันเข้าไป ใส่สิใส่ใส่ใส่ โอเคจากนั้นนะครับแล้วก็ทำนี้ หมุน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 มายังไงทุกคนมาแล้วทุกคนมาแล้ว นี่มาแล้
ไหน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 
ว
อ่า
ถ้าเกิดมันจะออกนะคะคือมันจะแข็งหน่อย
อืม
อูเฟรนช์ฟรายมากเลยนะครับ
ที่หลังเดี๋ยวแม่ซื้อไปซื้อแป้งที่นวดทำขนมมาให้เล่นดีกว่ามั้ง
อันนี้ทำของจริงได้เลยนะเนี่ย
อืม
หมดแล้วแค่นี้เอง ยังจะถึงพื้นอยู่แล้ว
อ่า แม่ก็กลม
เนี่ย นี่ครับไอ้ นี่นะครับเส้นหลุดมาพวงหนึ่งนะครับ
เส้นหนึ่งครับเขาเรียกเส้นหนึ่งไม่ใช่พวงครับ
แล้วจากนั้นเราก็จะ ดึงมาทั้งพวงเลยนะครับ
อ้าวไม่ใช้มีดตัดแล้วเหรอ
ไม่ <laughs> ใช่แล้วขี้เกียจ
ขี้เกียจ
เราต้องดึงมาทั้งพวงเลยนะครับ
โอเคไปนอนได้แล้วล่ะ
และนี่ครับก็สนุกมากๆเลยอย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย